BKK 01แป้งหอม วิกันดาโคตรคำ เขตดอนเมือง
K02 อิงอิงณัฐพัฒน์ภาคธีรรัตน์เขตปทุมวัน
BKK 03มุกกุธนชพรพานแก้ว เขตพระโขนง
BKK 05เจนนี่ เจนิต้า เวงฮอปกินส์เขตวัฒนา
BKK 06ชยา ชยานิตต่อเจริญ เขตราชเทวี
BKK 07เบียร์นันมนัสไกรหา เขตสาทร
อารยา เวชชานิกานนท์เขตตลิ่งชัน
BKK 09ดาวธีรดายอดใจ เขตจตุจักร
BKK 10อีน ปานิสา สุทธิสว่าง เขตพระนคร
BKK 11แพรจุธามณีภารสิงห์เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
2 ดิสนีย์ ดิษณีกิตติโสพลพันธ์ เขตธนบุรี
เขตพญาไท
BKK 14สนุก เบญจณัฐอักษรศรี เขตบางเขน
การฤทัยพัสบุตร เขตภาษีเจริญ BKK 18พิมจิราเจริญลักษณ์เขตลาดพร้าว
ตรองวรลัย วิทยวัฒน์ชุติกุล เขตห้วยขวาง
BKK 20ปรังปรัง รัตระพี ธรรมใจกุล เขตบางรัก